เคลมฝาครอบเสา C Civic FK มาดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเคลมฝาครอบเสา C นะครับของเจ้า Honda Civic FC FK แต่ของผมเป็น FK นะครับ ชิ้นนี้นะครับ นี่ชิ้นนี้ อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ มันเพเยอเห็นไหมครับ ถ้ามองมันไม่เห็นไหม เรามามองกัน ตัวนี้จะงอยเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ ซึ่งจริงมันต้องเรียบแบบ เรียบเสมอใช่ไหมครับ เป็นทั้งสองด้านเลยนะครับ ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่ง พาไปดูอีกด้านหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปเคลมนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับ ผมไปเช็คระยะที่สวนทางหน้าก็เลยลองถามเจ้าหน้าที่ดูว่าอันนี้เคลมได้หรือเปล่า เขาก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ทำเรื่องขอเคลมไป ซึ่งตอนแรกเขาไม่แน่ใจว่าจะเคลมได้หรือไม่ได้ แต่ว่าปรากฏว่าก็สามารถเคลมได้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเสา C คือตรงไหนนะครับ อันเสาแรกเนี่ยเขาเรียกเสา A เสาอันที่2เนี่ยเขาเรียกเสา B แล้วก็ส่วนอันนี้อันที่3เขาเรียกว่าเสา C นะครับ ตอนนี้ก็ไปเคลมมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ถ่ายวันรับรถนี่ก็ทำอันนี้ก็กลับมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ตรงนี้มันตรงกิ๊บเลย นี่ ค่า ชิ้นเนี่ยมัน 1,683 บาทไม่รวม VAT ส่วนค่าเป็นราคาต่อข้างนะครับ แล้วก็ค่าแรงเนี่ย อยู่ที่103 บาทสองข้าง นี่ อันนี้ก็อีกข้างหนึ่งเคลม จริงๆอยากเคลมให้เป็นแบบตัวที่แบบตัว RS นะ มันไม่มีโครเมียม นี่ตัวแรกตัวนี้มันง้างอย่างนี้ออกมาอย่างนี้เลย ก็ประมาณนี้ กับการเคลมใครจะครบ3 ปีรีบเคลมนะครับ เคลมได้ก็เคลมไป สิทธิ์ของเราอยู่แล้ว ส่วนไอ้เลข part เนี่ย ส่วนค่าไทยจะเบิกเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งเลข part ไว้ให้ใต้ รายละเอียดผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าหากข้อมูลของผมเป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Job Nakub ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ถ้าอยากจะให้กำลังใจก็พิมพ์ FC Job นะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ